งัดภูเขาออกก่อนหนึ่งพี่น้องมึงโอ้
ระเบิดภูเขาก่อนพี่น้อง
อืม
เฮ้ย
อืมเนื้อไปเปื่อยเลยเนาะ
เปีย อืม
อืมบ่มีมันนอนเลยแสบนอนเลี้ยงเนาะ
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย
ครับ
โอ้เมนูนี่นี่สุดยอด อืม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับมื้อนี้พ่อกับผมอิแอบแซบนะครับมากับพี่ใหญ่คือเก่าครับพี่น้องมากับบรรยากาศ
อ่ามาจากกัดทงหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเออ
อยู่ทุ่งนา อยู่ทุ่งนาเก่าเนาะ
เออทงหน้าคือเก่า
โอ้มื้อนี้ อากาศดีพี่น้อง
อากาศดี
ลมวอยๆคือเก่า
อ่า ลมว่าเย็น
บ่ฮ้อนพี่น้องมาช่วงเวลานี้บ่ฮ้อนเนาะ
บ่บ่ฮ้อนมื้อนี้บ่ฮ้อน
ได้ยังมามื้อนี้คือเป็นกองจุดพลอยู่
โอ้มื้อนี้ได้
เร่งเนาะ
เลี้ยงภูเขาไฟพี่น้อง
นี่
สู้แห้งบ่ได้มันสิระเบิด
พริก <laughs> พริกขี้หนูสวนเลยพี่น้อง
อ่า กับพริกขี้หนูสวน
โอ้ลาดลงพริกขี้หนูสวนแบบเผ็ดจัดจ้านเลย
ผัก ผักก็มี แข้งบักเขียวพ่วง
มีบักแข้งเนาะ
บักทั่ว
บักถั่วฟักยาวแล้วมะระขี้นก
มะละขี้นกพี่น้อง
แล้วก็ผักคะน้าครับมากินกับนะครับแล้วมีกินกับข้าวเหนียวนะพี่น้อง
ผักคะน้า มีกับข้าวเหนียวเก่าพี่น้อง
ครับ อันนี้เป็นต้มเล้งนะครับต้มเล้งแบบต้มแซ่บต้มยำนะพี่น้อง ราดแบบเป็นแบบคือรสภูเขาไฟระเบิดนี่พี่น้องเพราะว่ารสชาติมันสิจัดจ้านนะพี่น้องนะ
รสรสชาติมันสิเผ็ดแบบภูเขาไฟระเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บเลยล่ะพี่น้อง ออกรสจัดเลยแหละสมๆเผ็ดๆเลยแหละ แต่การสีแซ่บนี่ก็
แก่ข้าวนะจังหน่อยเออแก่ข้าวนะจังหน่อย
แก่ข้าวเนาะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อแก่พอกินข้าวแซ่บซื่อๆดอก
แก่ข้าวนะจังหน่อย
อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออีสานบ้านเฮา
เออ
แก่พอเป็นกระใสพี่น้องขออนุญาตนะครับอ่ะให้พี่ใหญ่ก่อน
ขออนุญาตด้วยพี่น้องเอ้ย
กินพอกินข้าวแซ่บพี่น้อง เอาดูก่อนแล้วเจ้า
โอ้ย
โอ้เดือดเดือดเลย
โอ้ย
จวดจัด กะคือเก่าพี่น้อง
แซ่บพี่น้องเลี้ยงภูเขาไฟกินลองมึงพี่น้อง
เอาจัดเลยเจ้า
เขาไก่บ่ได้มันสิระเบิดใส่หนาพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตได้พี่น้องนะ
โอ้ยกินทั้งหนามันกัน
ครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดแชร์หน่อยด้วยครับเด้อขันคำว่ามึงแล้วเอาไปได้ได
โอ้ อืม แซ่บ แซ่บพี่น้อง
เนาะคือสีนัวเลยอันนี้แม่บ้านเพิ่นจัดให้พี่น้องโอ้จุ่มจำเป๊ะจักเทื่อกัน อืม อืม จำแต่น้ำยังรสชาติแบบปี๊ดเลยป่ะ
หน้ามันจับมาพี่น้องเดี๋ยวก็สด
นี่ที่หันมันเป็นยังไงพี่น้อง ลูกน้องไม่อยู่แล้วเนี่ย อืมน่ะ อื้อหือ
ว้า ระเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เพชรแบบระเบิดเลย
อืม โอ้ งัดภูเขาออกก่อนหนึ่งพี่น้องมึงโอ้
ระเบิดภูเขาก่อนพี่น้อง
อืม
เฮ้ย
อืมเนื้อไปเปื่อยเลยเนาะ
อืมเปีย อืม
อืมบ่มีมันเนาะเลยแสบเนาะเล้งเนาะ
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย
ครับ
โอ้เมนูนี่นี่สุดยอด อืม โอ้แซ่บแซ่บ อืม
อืม
อืม โอ้ อือหือ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้ เมนูนี่สุดยอดเลย
อืม
อือหือ
แซ่บหอมพี่น้อง
อืมโอ้ไก่ตัวนี้ไหมเอ้า
อืม
เป็นไง ต่อกันเลยเนาะ
แซ่บ
สมชื่อมันอยู่ภูเขาไฟระเบิด อืม อือหือ
อืม
จัดจัดจัดเลย
แซ่บ อืม
โอ้ไก่เนี่ย
แซ่บ บัว น้ำพริกกับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สมชื่อว่าเล้งภูเขาไฟระเบิดพี่น้อง
รสจัดอีหลีพี่น้องเอ้ย แล้ว นี่มันพี่น้อง เนื้อที่ติดกระเล่งไว้นี่นะพี่น้องมันบ่มีมันบ่มีมันนะพี่น้อง
บ่มีมันย่างเปียพี่น้อง
อืม ย่างเปื่อย เปื่อยแสบเลย
ภูเขาไฟ
อือหือ มันพี่น้องเอ้ย
อืม อืม แซ่บไปดีพี่น้อง อืม
อืมพาผู้สาวมาวนไปหน่อยเลย เอาทางนี้ไปเนาะ เออ ถูกมาอะไรแบบเนี้ย อืม
อืม
บอกกล้ามาไข่เลย เออแต่เนื้อติดเหล่ง แซ่บดีเนาะ
แซ่บ
บ่มีมันไหมหอมไหม อืม
อืม
แซ่บเลยว่ะ
อืม เอ้ย
ยากบ่ <laughs> กระดูกขวางดิ โอ้เนื้อแน่นเนาะ
เป็นสองคือภูเขาไฟเหรอพี่น้องเอ้ย
เนาะ เนื้อมันติดบ่นี่แน่นพี่น้องจับ เนื้อแน่นเลย อืม อืม เปื่อยๆเลยหล่อนออกเลย
ย่างเปียพี่น้องเอ้ย แซ่บน้ำ หอม
ก็ขนาด
อืม ระเบิดมันลงไปนะ
อืม
อืม
ไหลเป็นลาวาเลย อืม อืม อย่าไปโจกเขากินนะ หมาอะไรมัน
อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม เปรี้ยวๆ อืม
ออกเปรี้ยวจี๊ดเลยเนาะเปรี้ยวเผ็ด
ลองเห็ดกินเบิ่งได้อพี่น้องเอ้ย
ๆโอ้เนื้อแน่นดี
มันมีแต่เนี่ยมันบ่มีพี่น้อง
อืม
อืม
อ่าอื้อหือ
อืม แซ่บ อืม
ผู้ใหญ่บ้านประกาศยังน้อง มึงเนื้อแน่นๆเลยนะ
แซ่บพี่น้อง
ลมบ่ฮ้อนไอ้แดดบ่ฮ้อนนะ
อืม
มันแดดมันบดล่ะ แล้วก็มันมันมีลมไวๆ อากาศดีเลยพี่น้องมื้อนี้ แต่สิมีเสียงประกาศจากผู้ใหญ่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ว่ามันผัดมาทางนี้พร้อมเนาะ อืม นั่นนั่นนั่น หากัดไก่อีกล่ะ บักแดก หมากัดไก่พี่น้อง ไก่ตัวนั้นล่ะ
โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย
แต่ไก่ตัวมันตายนี่บ่แม่นตัวนี้กัดดอกพี่น้อง หมาคนอื่นเขาเลี้ยงเขามากัด อืมเนื้อแน่นๆเลยว่ะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ เปีย ย่างดีพี่น้องเอ้ย
เนาะเปื่อย
อืม
เนื้อล้วนๆเลยนะ เนื้อติดกระดูกแบบเนื้อแน่นๆเลยพี่น้องเอ้ย มัน บดจับเขาเลยผม
อืม
อืม อืม
อืมปรุงมีตำมันมาล่ะ
อืม
อืม
โอ้ เปรี้ยวปี๊ดเลยวะ
อืม
รสชาติแบบต้มแซ่บพี่น้องเว้ย
มันเปรี้ยวดีพี่น้องเปรี้ยวย่างดี
ตัววันนี้
อืม
ร่อนออกจากกระดูกเลยเนาะ
อืม
อืม
บี้อะไรพี่น้อง
มาแล้วเจ้าทิน
อืม
อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออยู่กลางทงกลางนาจังซี่ มีอาหารเจ้าถิ่นมันก็จากมาแสดงอำนาจนี่แหละ อืมอย่าเลย
อืมแซ่บ
อืม มึง
อืมจำน้ำพริกอ่ะ
พี่เขาเลย
อืม
เอาเหนื่อยบ้างเลยเอา
เอา อันเบิดจ้ะ
อืม ที่กินอยู่สวนนี่ก็เป็นโอกาสเหมือนกันพี่น้อง
พริกขี้หนูหน่อยพี่น้อง
อืม
เผ็ด
สดๆเลยเผ็ดกินหนูไหม
สมศรีว่า
มันก็เลยเผ็ดอยู่
ภูเขาไฟระเบิดพี่น้องเอ้ย
อืม แต่แซ่บเนาะ เนื้อมันบ่มีมันบ่มีไขมัน
แซ่บ มันบ่มีมัน
อืม เอา เอาสำนีก่อนเนาะ
อืม
ครับกะ มื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บกับ ต้มเล้งนะครับต้มเล้งแบบต้มแซ่บนะครับต้มแซ่บเล้งภูเขาไฟเนาะ
เรื่องภูเขาไฟพี่น้อง
โอ้ลาวาไหลเลยพี่น้องรสชาติจัดจ้านเลย เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับสดๆเลยโอ้ยเผ็ดอยู่ กินไปกินมาเผ็ดอยู่พี่น้อง ครับก็ขอบคุณพี่น้องที่เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ อย่างที่บอกครับสำหรับพี่น้องที่คอมเมนต์เรื่องการเสนอเมนูอาหารมานะครับ ถ้าหาได้ก็สิจัดให้เลยแต่ถ้าหาบ่ได้หรือบ่ได้จัด ก็อย่าโกรธอย่าเคืองกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อหักกันหักหักกันนานๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่ติดตัวใดหาได้ก็สิจัดให้เลยครับผม
ตัวได้หาได้กับพ่อมีก็สิได้จัดให้พี่น้องเอ้ย
ก็สิจัดให้พี่น้อง แต่ละอย่างเมนูที่แนะนำมาก็เป็นของแซ่บๆทั้งนั้นแหละพี่น้อง ครับก็คือเก่า
มันยังอยากได้มากินอยู่มันหังบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย
แมนแมน หายากบางอย่างก็หายากอีดี ก็คือเก่าพี่น้องก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ ให้ก็เอียบแสบนี่เด้อพ้องพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับถ้ามึงแล้วบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะ
อ่าคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ